ด้านมหาวิทยาลัยราชภัฏมหาสารคามนะคะจัดพิธีเปิดพิพิธภัณฑ์บ้านบัวมาศตามโครงการเผยแพร่ท่ารำบวงสรวงกู่บัวมาศและจัดทำแหล่งเรียนรู้พิพิธภัณฑ์สู่ชุมชนค่ะ ที่วัดสว่างบัวมาศตำบลบัวมาศอำเภอบรบือจังหวัดมหาสารคามมหาวิทยาลัยราชภัฏมหาสารคามจัดพิธีเปิดพิพิธภัณฑ์บ้านบัวมาศตามโครงการเผยแพร่ท่ารำบวงสรวงกู่บัวมาศและจัดทำแหล่งเรียนรู้พิพิธภัณฑ์สู่ชุมชนมีผู้ช่วยศาสตราจารย์ดรนรพัฒน์น้อยหลุบเลารองอธิการบดีมหาวิทยาลัยราชภัฏมหาสารคามเป็นประธานทำพิธีเปิดป้ายและตัดริบบิ้นเปิดพิพิธภัณฑ์บ้านบัวมาศ จากนั้นรองอธิการบดีมหาวิทยาลัยราชภัฏมหาสารคามพร้อมแขกผู้มีเกียรติคณาจารย์มหาวิทยาลัยราชภัฏมหาสารคามผู้นำท้องถิ่นและชาวบ้านตำบลบัวมาศได้เดินเยี่ยมชมภายในพิพิธภัณฑ์ นางพิราพรพันมณีผู้อำนวยการสำนักศิลปะและวัฒนธรรมมหาวิทยาลัยราชภัฏมหาสารคามได้กล่าวว่าตำบลบัวมาศถือเป็นพื้นที่ที่มีความเจริญรุ่งเรืองในอดีตและมีหลักฐานทางประวัติศาสตร์ที่เป็นโบราณสถานคือกู่บัวมาศและวัตถุโบราณต่างๆที่สะท้อนวิถีการดำเนินชีวิตของคนในอดีตสำนักศิลปะและวัฒนธรรมมหาวิทยาลัยราชภัฏมหาสารคามจึงได้จัดทำแหล่งเรียนรู้พิพิธภัณฑ์บ้านบัวมาศโดยใช้สถานที่ศาลาไม้ภายในวัดสว่างบัวมาศจัดทำเป็นพิพิธภัณฑ์โดยจัดแสดงโบราณวัตถุและบอกเล่าเรื่องราวประวัติความเป็นมาสะท้อนวิถีชีวิตชาวบ้านชุมชนบัวมาศในอดีตแบ่งจัดแสดงเป็นโซนเพื่อง่ายต่อการศึกษาหาข้อมูลของผู้ที่สนใจอาทิที่มาของชุมชนบัวมาศการดำรงชีวิตและการประกอบอาชีพเครื่องดนตรีห้องใบลานเป็นต้นโดยมีวัตถุประสงค์เพื่อบูรณาการการเรียนการสอนกับการทำนุบำรุงศิลปะและวัฒนธรรมเผยแพร่องค์ความรู้ด้านศิลปะและวัฒนธรรมสร้างแหล่งเรียนรู้และเพื่อให้ชุมชนมีโอกาสสร้างรายได้ที่เพิ่มขึ้นด้วยค่ะ